นักแสดงผู้จัดคนเก่งหนิง-ปณิตา ที่ถึงแม้ว่าเธอจะงานเยอะแค่ไหน และมีลูกแล้วหนึ่งคน แต่ขอบอกเลยว่าความสวยความแซ่บความเซ็กซี่ของเธอนั้น ไม่เคยลดลงเลยค่ะ และยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เธอนั้นไปทะเล เรามักได้เห็นเซตภาพบิกินี่อยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดที่เธอไปพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล ก็ได้นุ่งชุดว่ายน้ำแหวกอกลึก โชว์หน้าท้องแซ่บๆ โพสต์ผ่านอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่า ทริปนี้เบาๆใสๆ ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนๆมาชมจำนวนมาก แต่เราไปสะดุดที่คอมเมนต์ของพระเอกหนุ่มซุปตาจากวิกหมอชิต เข้ม หัสวีร์ เข้ามาเขียนคอมเมนต์วิจารณ์ ภาพถ่ายชุดว่ายน้ำที่เจ้าตัวโพสต์ลงบนอินสตาแกรมขณะออกทริปพักผ่อน ด้วยข้อความที่ระบุว่า โป๊นะ จากคอมเมนต์ดังกล่าวนี้เอง ทางด้านสาวหนิงก็ไม่รอช้าที่จะเข้ามาอธิบายให้พระเอกหนุ่มได้เข้าใจ ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อความสุดฮาเล่นบรรดาแฟนคลับที่เห็นถึงกับหัวเราะท้องคัดท้องแข็งเลยทีเดียว บอกแล้ววันนี้ใสๆไง ไม่ใสเหรอครับลูก หนีดีกว่าเดี๋ยวโดนดุ สนิทกันขนาดนี้ไม่แปลกเลยจริงๆ ที่หลายคนยกให้ทั้งคู่เป็นแม่ลูกผู้จัดนักแสดงคู่บุญ เพราะร่วมงานกันทีไรเป็นต้องทำเรตติ้งปังโดนใจคนดูตลอดตลอด